ดีที่พาคุณผู้ชมไปเปิดภาพความมหัศจรรย์ของหินทรายขนาดใหญ่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะที่ธรรมชาติเนี่ยได้สรรสร้างหินรูปร่างแปลกตาไว้อย่างน่าอัศจรรย์คุณผู้ชมคะโดยมีไฮไลท์อยู่ที่หินช้างสีจะเป็นอย่างไรไปชมให้ถึงที่ค่ะ มาแล้วค่ะทันทีที่เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำพองตำบลโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวจะรีบขึ้นมาเช็คอินให้ได้ก็คือตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่คือจุดชมวิวหินช้างสีนะคะเมื่อเดินไปประมาณสัก150 เมตรเนี่ยก็จะได้พบกับอุ๋งอุ๋งหินทรายขนาดใหญ่ที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็มีลักษณะคล้ายกับแมวน้ำคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเห็นตาเห็นปากเห็นจมูกไหมคะเหมือนแมวน้ำมากๆเลยค่ะแต่ที่เป็นไฮไลท์ของอุทยานแห่งชาติน้ำพองก็คือนี่เลยคุณผู้ชม หินช้างสี นี่เป็นหินทรายขนาดใหญ่นะมีสีขาวแทรกสลับด้วยชั้นหินกรวดมน สีน้ำตาลบางๆของหมวดพระวิหารที่เกิดจากประติมากรรมธรรมชาติโดยหินช้างสีอะค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่หินที่ช้างมาระบายสีนะหรือหินแห่งความเชื่อแต่อย่างใดนะคะไม่ใช่ทั้งสองเลยแต่เกิดจากสมัยก่อนนะคะคุณผู้ชมย้อนไปป่าแถบนี้เนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์สูงอะค่ะแล้วก็มีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่มากมายรวมไปถึงช้างป่าด้วยนะคะ ซึ่งบนหินก้อนนี้เนี่ยก็จะปรากฏร่องรอยของโคลนดินและขนช้างที่เกิดจากการเสียดสีผิวหนังของช้างป่าจนกลายเป็นที่มาของชื่อหินช้างสี สีที่ว่านี้ไม่ใช่สีม่วงสีดำสีเขียวนะแต่สีนี่คือเป็นคำกริยาที่แปลว่าเอาผิวหนังของช้างป่ามาเสียดสีกันคุณผู้ชมและระหว่างทางนะคะก็มีก้อนหินขนาดใหญ่นะคะคุณผู้ชมตั้งอยู่เรียงรายสองข้างทาง จนกลายเป็นลักษณะคล้ายกับอุโมงค์หรือว่าถ้ำเลยล่ะค่ะ ซึ่งคนในพื้นที่รวมทั้งนักท่องเที่ยวต่างรู้กันนะคะว่าถ้าใครนำก้อนหินขนาดต่างๆมาตั้งบนหินขนาดใหญ่แล้วก็ต่อเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็เชื่อว่าเราจะโชคดีมากขึ้นเท่านั้น โดยทุกจุดชมหินในอุทยานแห่งชาติน้ำพองเนี่ยเดินง่ายนะคะคุณผู้ชมเพราะอะไรไม่หลงอ่ะเพราะว่ามีป้ายพร้อมกับมีสะพานไม้เชื่อมถึงกันให้เราเดินชมธรรมชาติท่ามกลางผืนป่าอนุดมสมบูรณ์รายล้อมกันอย่างชิลๆส่วนใครที่เดินจนเหนื่อยแล้วอยากจะชมวิวเมืองขอนแก่นสวยๆแนะนำให้ขึ้นมาบนหอชมวิว360 องศาแห่งนี้เลยที่มีความสูงถึง3ชั้นด้วยกันนะคะเราก็สามารถมองเห็นบรรยากาศริมเขื่อนอุบลรัตน์และพื้นที่ป่าของอุทยานแห่งชาติน้ำพองที่มีต้นไม้น้อยใหญ่รายล้อมแบบนี้โอ้โหวิวตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะที่นี่เขาเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เช้าเลย8 โมงเช้าถึง4 โมงครึ่งช่วงเย็นนะคะโดยค่าบริการคนไทยผู้ใหญ่ 20 บาทแต่ถ้าเป็นเด็กคิด 10 บาทเท่านั้นส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่ 100 บาทแล้วก็เด็ก 50 บาทนั่นเองคุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็ไปปักหมุดกันให้ได้นะคะ ไปถ่ายรูปกับหินแมวน้ำแล้วก็หินช้างสีภายในอุทยานแห่งชาติน้ำพองได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทาง Online ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ